มาครับ อันนี้เป็นออเดอร์แฟนเพจนะครับ ออเดอร์ออนไลน์นะครับ ลูกค้าสั่งเข้ามาในแฟนเพจ ทางร้านก็จะคัดเนื้อให้ลูกค้ากินแบบไหนนะครับ สั่งแม่ค้าได้เลย สั่งเจ๊มะปรางได้เลยนะครับ ทุเรียนร้านเฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทอง รามคำแหงนะครับ 166 ตลาดธารกร อันนี้เป็นเนื้อแบบไหนครับเนี่ย
กรอบนอกนุ่มในจ้า
กรอบนอกนุ่มในนะครับเนี่ย ถอดโบก สวยๆเลย โอ้นะขอบคุณครับ สวยมากเลย หมดขึ้น <laughs>
หวานเกินนะ อันนี้จะปอกยากหน่อย ถ้า
ถอดโบกวะ
จ้าปอกโบก
มันจะได้สวยๆนะครับ สี่พู
จ้า
ลูกกลมๆ ทุเรียนไหมจ๊ะ เรียบร้อย พร้อมส่งให้ลูกค้า แล้วก็แม่ค้าจะ เจ้มะปรางก็จะ เลือก เรียกรถให้นะครับวันนี้ ส่งในกรุงเทพนะครับ กรุงเทพและปริมณฑล กรอบนอกนุ่มใน
นะคะเฮีย
จ้าจะไม่นิ่มนะจ๊ะ
ไม่ นี่
ไม่นิ่ม พร้อมทาน กรอบนอกนุ่มใน เดี๋ยว
ใหญ่ได้ไหมจ๊ะ
ได้ เดี๋ยวเจ๊มะปรางเคาะให้ครับ เสียง กลองกลอง
เฮียลองเอาถุงแตะเนื้อดูนะคะดูด้าน
ถูก
ได้จ้ะ
นี้เลยจ้า
นี่น้องเคยขายตรงตลาด
ตรงไหนจ๊ะ
ข้างในเนี่ยไม่ใช่
ไม่ค่ะที่ขายตรงนี้
ให้ลูกค้าดูเนื้อก่อนถูกใจค่อยเอาไม่ถูกใจก็มีลูกใหม่ครับ คัดให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับ
แข็งกว่านี้
นิ่ม
มี
นิ่มไปแข็งไปบอกได้นะครับ
จัดให้
นิ่มไปหน่อย
เย็บให้หน่อย
อันนี้มันต้องกินให้หมดทันที
เอาแบบ ไก่ฉีกใช่ไหมจ๊ะ
ฮะ
ไก่ฉีก
ไก่อาอย่างนั้นน่ะ
งั้นลูกนี้นะ
เพราะว่าอย่างนี้มันต้องกินให้หมดเร็วอ่ะ
แล้วเฮีย
ใช่ไหมเข้าใจไหม
<laughs> ใช่ใช่ครับ
มันต้องกินทีเดียวไม่ไหว
เดี๋ยวเฮียเห็นลูกนี้แล้วเฮียจะบอกว่าสีมันสวย แต่ว่ามันจะเป็นหนึบๆข้างใน
โอ้แต่นี่แข็ง
นุ่มแล้ว
ปักเลยอ่ะ นี่แข็งไป
แข็งไปไหม
กดไม่ออกกดไม่ลงเลย นี่กดไม่ลง
อันนี้เขาจะเป็นเนื้อไก่ฉีกข้างในนุ่มนิดเดียว
เออ นี่แข็งไป
จ้ะ
อีกสักนิดนึง อัน
ลูกใหญ่
ใหญ่ใหญ่
ลูกใหญ่พูใหญ่
นี่ที่ระยองเหรอจ๊ะ
จ้ะ
ทางร้านก็จะ นำ ลูกประมาณนี้มานะครับ
นี่แหละ
ทางร้านนี้รักไม่มีลูกเล็กๆนะครับไม่มีลูกละโลนะครับ
สวยจังเลย
ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผม
เนาะเท่าลูกนั้นเลยอ่ะ
ลูกละ
แต่ก็โอเค
แสดงว่าเฮียต้องกินกรอบนอกนุ่มใน
โอเคโอเคลูกนี้ก็ได้ ลูกนี้ก็ได้อ่ะ
เดี๋ยว เช็คให้
ที่ปล่อย
ใช่แค่
เอาไว้ข้างนอกหน่อย
เฮียจะกินไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
จ้า
ได้แล้ว ได้แล้ว
นี่น่าจะได้อยู่
จ้ะ
ครับ
ปล่อยไว้ข้างนอกหน่อย
ใช่
ใช่ กินไปเรื่อยๆใช่อยู่
4 โล 9จ้า
อ่า
1,372
จะแกนจ่าย
ด้านหน้า
ด้านหน้าเลยครับ
1,000
1372จ้า
บอกลูกค้ามาเรื่อยๆครับมาไม่ขาดสายเลยนะดีนะ
บอกมา
มาเป็นช่วงๆนะครับ
เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะเข้าแล้วจ้า กรอบนอกนุ่มในไก่ฉีก
กรอบนอกไก่ฉีก <laughs> กลายเป็นไก่ไปซะละ
<laughs>
ไม่เป็นทุเรียนแล้ว <laughs> กลายเป็นไก่ฉีกไปแล้ว
โอ้โห เป็นมันๆเลยจ้า
สวยมาก
สี่ภูใหญ่เลยนะลูกเนี้ย
เอามาลองสักเม็ดหนึ่งเม็ดบนจ้ะ
เอาเม็ดข้างบนนะจ๊ะ
เม็ดล่างใหญ่ไปหน่อย
<laughs> ลองกิน เดี๋ยวบอกลูกค้าขอชิมก่อน
เดี๋ยวผ่าหลังให้นะจ๊ะ
ได้จ้ะครับ
ได้ ง่ายง่าย ค่ะ คุณดา เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
ได้ได้เหรอ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเฮียรัตยังไม่มาเลย
อืมได้ครับ
ทุเรียนไหมครับ
อย่างที่ต้องการ
เป็นลูก
พ่อยังไม่มาจ้า
เป็นภูก็มี
เดี๋ยวให้พ่อค้ามาก่อนนะคะ เดี๋ยวพ่อค้าโทรมาให้พ่อค้าโทรกลับนะคะ
เอาแพ็คไหนปะ นี่ใช่ไหม
โอเคนะคะเฮีย
รถ
กินได้เรื่อย
อ๋อไม่ต้องใส่ถุง
ไม่กินได้เรื่อยๆ
เขาบอกใช่
ๆใช่
<laughs> เก็บตังค์เลยพ่อค้าผู้บ่าวผู้บ่าว
ลูกที่บอกแข็งอ่ะพี่ว่าอีกสักวันก็เหมือนอันนี้ละ
ใช่ค่ะเนื้อเดี๋ยวตอนเย็นมันก็ลงหมดแล้วจ้ะ
ครับ
หน้าร้อนอ่ะมันร้อนมากใช่นะ
ใช่ อืม อ่านี่ไงเลย
เออ <laughs> ครับ แกบอกว่าขอบคุณ แกว่า
ค่าส่ง84 บาท
มาแล้วเห็นไหมนี่สั่งออนไลน์นะครับ รถก็มารับแล้วนี่นะคุณพร้อมส่งจัดส่ง แบบนุ่มนวล
ไอพี่ทอน20 บาท
ว้าว สวย ว้าว เรียบร้อยแล้วครับคิวนี้ขอบคุณด้วยนะครับผมจัดไปลูกใหญ่ๆเลยนะครับผม นะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านทุเรียนร้านเจ๊ อย่ารักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองรามคำแหง166ตลาดธารกรนะทุกคน